ยายยายก็ กินแล้ว
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกๆกำลังใจนะครับ อืม สวัสดีนะครับ อะไรทุนหัว จะเอ มาเล่นอะไรเอ่ย อืม อืม โยโอ้ โอ้ อืม ทุนหัวทำอะไรน่ะ ฮะ เรียกกับพี่อลินป่ะ <laughs> เล่นด้วยกันเลยครับ เล่นด้วยกันแล้ว เฮ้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  เฮ้ เฮ้ อะตะตรงตวง อะตะตรงตวง ตะตรงตวงเฮ้ เฮ้ตะตรงตวงเฮ้ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นี่น้องทุนหัวนะครับ สวัสดีนะครับ ยังไงครับ ฮะ ไงครับเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย ฮะ อืม หนูน้อย ดู หนูน้อยดู ทำอะไรครับฮะอลินเอ้ยอลินทุนหัวเล่นอะไร ฮะ <laughs> เล่นอะไร นู่นแม่หนูลองกินแล้ว กินนู่น กินไม่หมด กินทิ้งกินขว้างแม่หนูอ่ะ
จ้า
อาหารยังไม่ค่อยมีด้วย กินทิ้งกินขว้างเลย อ๋อ
จ้ากินหรือ
ใจ เอ๊ะเล่นอะไรเล่นตามภาษา ใจ ตื่นหัว หน้าเราเหมือนคนนะเนี่ย นะเหมือนเด็กน้อยเลย <laughs> เหมือนเด็กน้อยเลยเนี่ยฮะ เออ เออเออ นี่ความน่ารักของน้องทูนหัวนะครับ หรือน้องแหวนทอง ได้ชื่อน่าจะเป็นทางการแล้วครับ น้องทูนหัวครับหรือน้องแหวนทองเองนะครับ อืม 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 เอาครับ เอาครับ <laughs> โอ้แม่หนูรู้วิธีเจาะให้หนูเล่นเนาะนะทูนหัว ฮะ แม่หนูรู้วิธีเจาะให้หนูเล่นมากเลย ฮะ อโยอโยอโย จุกกุกุย อาจุกกุกุย อาจุกกุกุยจุกกุกุย จุกกุกุย เหี้ย เหี้ย อืม อืมเอาไม้ควานมามานั่งนี่ก็ได้นี่มาเล่นกับลูกช้าง เล่นกับลูกช้าง เออ เดี๋ยวจะมาถามแม่ควานครับก็ อืม อืม
เจองานไหนเจอแต่
อืมนี่ เอาเอาเอายาให้อีก
เอ๊ะ
หมดหรือยังยาหมดแล้ว
หมดมาเลย
อืม ถึงเดือนหรือยังยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับน้อง ถ้าถึงสามเอ็ดก็ครบเดือนพอดีนะครับ สิ้นเดือนครับ
ใกล้จะถึง
น้องจะครบเดือนพอดี
มันจะยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
ครับเหลืออีกสามสี่วันครับ เออ อ่า
จะจาก จากกัน
นี่ครับก็สวัสดีครับแม่ควาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ ไปคุณพี่ฉลวย สันลำครับท่านก็ได้ติดต่อมาจาก ต่างประเทศครับตอนสี่โมงครับ ตอนสามโมงตอนสามโมงกว่านะครับสามโมง ท่านได้ติดต่อมาหาควานเขียวอีกก็ได้ส่งคะแนนมาอีกนะครับท่านได้ส่งคะแนนมาอีกนะครับคุณพี่ฉลวยสันลำนะครับ ท่านได้ส่งคะแนนมาอีก อีกห้าหมื่นคะแนนนะครับนี่ครับท่านได้ส่งมาอีกห้าหมื่นคะแนนใช่ไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับก็ ไอคุณแม่ควานไปไปเช็คดูยังเข้ายังครับ
เช็คดูแล้วเข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับตอนนี้ก็เข้าแล้วครับตอนนี้ยอดเท่าไหร่ครับตอน
ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดครับห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนนครับเพราะว่า วันนั้นก็ ไอ้เบิกมา
จ้ะ
จ่ายค่าเหล็ก
จ้ะ
ค่าถมดิน นี่ครับก็หลักแสน ที่เบิกมาตอนนั้น แสน แสนหนึ่งหมื่นแสนสามพัน
เป็นหนึ่งหมื่นสามพัน
ครับแสนหนึ่งหมื่นสามพันคะแนนทั้งค่า ดิน
จ้ะ
ค่าดิน
ค่าดินหก
ห้าพันค่าดินหกพันคะแนนวันนั้นนะครับตอนนี้ยอดก็มาใหม่ครับ ก็ห้าหมื่นก็ยอดเก่าที่เหลือเจ็ดร้อยคะแนนมันก็จะเป็นห้าหมื่นเจ็ด
จ้ะ
อ๋อครับผม โอ้โหขอบคุณท่านมากๆเลยครับนี่ครับ ท่านก็ไม่ไอ บอกควานเขียวว่า ไอ นี่ครับเดี๋ยวควานเขียวก็อ่านรายละเอียด สวัสดีครับควานเขียวพี่ส่งให้แม่ควานซากุระจำนวน ห้าหมื่นคะแนนแต่จะให้แม่ควานพังซากุระ เงินสี่หมื่น จะช่วย ทำบ้านให้แม่ควานซากุระนี่ครับสี่หมื่นคะแนนขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพี่ฉลวยนะครับขอบคุณมากๆครับท่านก็ได้ส่งมาครั้งที่สองแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่ฉลวยสันลามครับเป็นคนอำเภอลำปลายมาศครับ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับท่านอยู่ต่างประเทศครับตอนนี้อยู่นอร์เวย์ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อยู่นอร์เวย์ครับก็อีก อีกห้าพันนี้ท่านก็จะให้ควานเขียวไป ซื้ออาหาร หรือ ไอเป็นผลไม้ให้กับแม่ป๊อปกับแม่พังซากุระครับขอบคุณมากๆครับ ห้าพัน คะแนนนะครับอีก ห้าพัน คะแนนครับ ก็ให้ควานเขียวเป็นสะพานบุญให้ขอบคุณครับ แล้วอีก ห้าพัน คะแนนนะครับก็ให้ควานเขียวไปจัดปาร์ตี้กับยายดอนนะครับยายดอนหรือครอบครัวแม่สาวเองครับให้ควานเขียวครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่ฉลวยสันลำนะครับนี่ครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับณตอนนี้ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับให้ควานเขียวเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อให้อีกครับขอบคุณมากๆครับควานเขียวก็จะทำหน้าที่ของควานเขียวให้ดีที่สุดเท่าที่ดีได้นะครับขอบคุณมากๆครับคุณพี่ฉลวยนะครับ หรือคำจาคำใดที่ควานเขียวพูดผิดบกพร่องประการใดครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับรายละเอียดท่านก็บอกให้ควานเขียว ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับนี่ เข้าแล้วเนาะแม่ควาน
จ้ะเข้าแล้ว
โอเคครับนี่ ก็ได้เลิกได้ยามวัน
วันศุกร์
วันศุกร์เวลาครับ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
มาแต่เช้า
แต่เช้าเลย
จ้ะ
อืม ช่างก็ควานเขียวก็ติดต่อแล้วครับวันศุกร์
เช้าเลยแต่แต่พอ
เดี๋ยวผมจะ เร่งช่างว่าให้มาแต่เช้า ว่าให้เตรียม หลุมเตรียมอะไรหรืออะไรครับใช่ไหมครับ
แต่เช้ายังดี
โอ เคครับนี่ครับ วันขึ้นบ้านใหม่ของเอ้ย ขึ้นเสาครับเสาเอกเสาโทครับวันศุกร์นะครับเรียนเชิญ
เช้า
เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านครับ มาเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ อืมหรือท่านใดที่อยาก ร่วมสมทบทำบ้านให้แม่พังสากลก็ยังเปิดนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านครับที่ควานเขียวไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อครับที่ท่านร่วมสมทบกันคนละนิดคนละหน่อยหรือคนละห้าร้อยคะแนนสามร้อยคะแนนหรือพันคะแนนแล้วก็สองพันคะแนนหรือ ไอ้หลายๆ ไอ้ ท่านนะครับที่ควานเขียวไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อขอบคุณนะครับขอบคุณรวมๆเลยครับขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับที่ร่วมสมทบ ทำบ้านให้กับพังซากุระนะครับณตอนนี้ อืมณตอนนี้ก็ ถามว่าอีก สี่หมื่น คะแนนนี้ถามว่าพอไหมยังไม่พอนะครับ เอฟ ซี เพราะค่าช่างที่ควานเขียวติดต่อไว้ก็เท่าที่ทราบก็ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ สองหมื่นห้าพัน คะแนน แล้วทีนี้หลังคาครับ หลังคา ก็เท่าที่ควานเขียวถามประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่น นี่แหละครับหลังคาครับ เท่าที่ถามครับแต่ทีนี้ณตอนนี้ ไอ้ ทั้งหมดมันหกเสาครับแล้วต่อเทิบไปด้วยไม่รู้จะใช้มากขนาดไหนควานเขียวก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ที่ ทราบๆคร่าวๆนะครับไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดก็ยังไม่ทราบครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สามหมื่นห้าพัน หรือเกือบ สี่หมื่น ครับ ที่ทราบมาครับ หลังคาครับก็ รวมๆแล้วนะตอนนี้ก็ยังขาดอีกนะครับยังขาดอีกนะครับ
เยี่ยม
ยังขาดคะแนนนี่ครับยัง
อืม
ยัง ไม่ครบนะครับที่ บ้านของพังซากุระนะครับณตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับได้ณตอนนี้ที่ว่าได้เหล็กมาแล้วก็ได้ถมที่ นี่ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านนะครับขอบคุณ ไปทางคุณพี่ฉลวยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านก็ สุดยอดมากๆครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นแม่บุญธรรมของ
อ่า
น้องทูนหัว
โป๊ะแช่ละหลองเลย
โดยตรงเลยครับ
อ่า อ่าโป๊ะ
ตอนนี้ครับโอ้น้องทูนหัวก็ดีใจมากเลยนุ่นเออ
เก็บ
เออ
แช่แล้วลืม
<laughs> โอ
ตัดแล้วเลย้ตัด
เสียวไปไหมเสียวไหมเดี๋ยวมันจะ
เข็มตัดตื่น
เดี๋ยวมันจะนั่นหนูนะทูนหัว
อ่า
เออเออเดี๋ยวเออโดนตาหนูนะ
อ่าโป๊ะอ่า อ่า
ทูนหัว เออ เออ
อ่าแน่แน่แน่
เออ อื
เดินไปแทงเลยเลย
ม อืม
อ่าฮ่าฮ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ส่งกำลังใจให้กับคุณพี่ฉลวยครับ ขอบคุณมากๆครับ อิ่มบุญแทนคุณพี่คุณแม่ฉลวยจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณแทนน้องช้างด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ครับ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ อืม ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ท่านก็เอ็นดู น้องช้าง เอ็นดูแม่พังซากุระครับ ก็เป็นแม่บุญธรรม อยากทำบ้านให้สำเร็จ อยากสร้างบ้านให้สำเร็จนะครับ ให้เพื่อให้แม่พังซากุระได้ไปอยู่ ได้ไปอาศัยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรองมากๆครับ ท่านก็เอ็นดู โอ้โห ท่านก็เอ็นดูแม่พังซากุระหรือน้องทูนหัวให้มาพักอยู่ชั่วคราวตอนนี้ครับ ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ท่านก็สุดยอดอีกท่านหนึ่งครับหล่อทั้งหน้าตาหล่อทั้งจิตใจครับ ท่านรองนะครับ อืม
เสียงรถ
เออได้ยินเสียงรถตกใจครับ โอเคนะครับ ก็อ่ะแม่พังซากุระพูดหน่อยอะ
รถเนี่ย
ไม่รู้แล้วก็คำเอ่อคำอวยพรคำอะไรที่แบบ อยากพูดเรื่องอะไรเอ่อบอกแม่แม่ เอฟ ซี หรือให้แม่ เอฟ ซี ได้รับทราบหรืออวยพรให้คุณพี่ฉลวยก็ ว่าก่อนเลยครับ อ่ะ <laughs> นี่ครับ
อวยพรยังไงดีถึงจะสมกับที่ท่านช่วย
<laughs> อะไรนะครับ
อวยพรยังไงดีถึงจะสมกับที่ท่านได้ช่วย
ครับ อืม
เยอะขนาดนี้
เนาะครับ
จ้ะ
อืม ก็
ให้คุณพระคุณเจ้า
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ปกปักรักษา
ครับ นี่
ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ นี่สาธุ
สำเร็จทุกเรื่องทุกประการนะคะ
ครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สม ได้ดังที่คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้
นี่ครับ
ได้ที่ใจดังปรารถนานะคะ
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งรุ่งเรือง
นี่ขอบคุณ
ยิ่งรุ่งเรืองรุ่งเรืองมีแต่คำว่ารุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณนะครับ นี่ก็
มากค่ะ
อวยพรจากใจครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับแม่ควานนะครับ นี่โอเคครับ ก็โอเคครับควานใดเอ้ยคำจาคำใดที่ควานเขียวพูดออกสื่อไปแล้ว หรืออาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เอฟ ซี จะช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปครับ ตอนนี้ควานเขียวก็มาแจ้งรายละเอียดไปตามขั้นตอนไปตามสถานการณ์ครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ เมตตา แล้วก็เอ็นดูมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ที่เมตตาครอบครัวน้องทูนหัว ขอให้ F เอ่อขอให้แม่ เอฟ ซี เมต เมตตาครอบครัวน้องทูนหัวนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ อืมดูน้องทูนหัวก็เล่นโชว์เลย อ๋ออ๋อ
เออแล้วแนะนำกับเพื่อนมาก็ไป
แม่เขาก็ขุดหลุมไว้หลุม
เออ
หลุมภัยอีกอันอีกหลุมหนึ่งแล้วนั่นเออ
แม่แล้ว
เอ้ยมาไอ้ไหม
แต่ละนาเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เล่นดิน